สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ จะอวดเพื่อนๆ กระถาง มหาเศรษฐีว่านงาช้าง สวยมากค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel นะคะ วันนี้มาอวดเพื่อนๆ เพิ่งสังเกตค่ะ ว่า ฝากต้นวอเตอร์เครสไว้ในกระถาง มหาเศรษฐีว่านงาช้าง กระถางนี้นะคะ ยาวสองเมตรกว่าแล้วนะคะ ความสูงของเขา ความยาวของว่านงาช้างนะคะ กำลังแตกหน่อเต็มเลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้หน่อใหม่ของเขานะคะ นี่ก็หน่อใหม่เพิ่งจะโผล่ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ แล้วก็วอเตอร์เครส ยังไม่ถึง ฝากเอาไว้ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ งามมากค่ะ ต้นวอเตอร์เครสนี่ มีประโยชน์มากนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการและมีสรรพคุณทางยา มากมายค่ะ รุ่นนี้ชอบกินเป็นสลัดผัก แล้วก็ กินเป็นผักสดกับ ป่นกับลาบกับน้ำพริก อร่อยค่ะ อร่อยได้ประโยชน์มากด้วย แล้วก็ได้ทั้งเป็นไม้ประดับดูนะคะเพื่อนๆเผื่อเป็นไอเดียนะคะ ที่จริงเด็ดจากตรงนี้นะคะ เด็ดเราก็เสียดายเนาะเพื่อนให้มาอีกทีหนึ่ง ก็เลยมาฝากเอาไว้กับกระถาง มหาเศรษฐีงาช้าง ดูนะคะ งามมากค่ะ แล้วก็มหาเศรษฐีงาช้างก็กำลังแตกหน่อเต็มเลยนะคะ ชื่นใจจังเลย มีความสุขมากเพื่อนๆแบ่งปันความสุขกันค่ะ ดูนะคะ เราได้กินผักปลอดภัย แล้วก็ เป็นไม้ประดับไปในตัว ดูนะคะ สองเมตรกว่าแล้วค่ะ ความสูงของเขา สูงไปได้เรื่อยๆนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ สุดยอดมากค่ะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะคะ ปลูกผัก ผักอะไรที่เพื่อนๆชอบเนาะ ฝากไว้ในกระถางไม้ประดับอะไรสักอย่าง ที่พอมีพื้นที่ อันนี้รุ่นนี้ปลูกวอเตอร์เครส กินเป็น สลัดผัก ได้ผักปลอดภัย ได้คุณประโยชน์ ได้สรรพคุณทางยา ดูนะคะ งามมาก ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ